วิ่งรอบโลกมีเป้าหมายที่จะวิ่งมาราธอนให้ครบทุกประเทศทั่วโลกครับ และนี่คือมาราธอนประเทศที่ 54 Sofia Marathon ประเทศ Bulgaria โซเฟียเป็นเมืองเล็กๆ ประชากรแค่ 2 ล้านคนกำลังจะเข้าเชงเก้น area ก่อนสิ้นปีนี้ ปีหน้าถ้าใครมีวีซ่าเชงเก้นก็มาเที่ยวได้แล้วนะ มารับ bib มีระยะ full marathon half marathon มินิมาราธอนและ fun run ค่าสมัครถูกมากๆ ได้เสื้อ ASICS ของงาน พร้อมกับปั๊มชื่อหรือข้อความให้ฟรีข้างหลังด้วย ปล่อยตัวออกไปเส้นทางวิ่งในตัวเมืองเป็นพื้นหินวิ่งยากอยู่เหมือนกันครับ แต่พอออกนอกเมืองก็วิ่งเป็นเส้นตรงยาวๆไปเลยสองข้างทางไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเท่าไหร่ นอกจากโบสถ์เซนต์โซเฟียกับโซเฟียโมนูเมนต์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหลักของเมือง หลังเข้าเส้นชัยมีนวดมีเล่นเกมแจกของเพียบเลย ก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งประเทศนะครับกับ Bulgaria แล้วติดตามกันได้ใหม่ว่าเราจะพาไปวิ่งที่ไหนบนโลกใบนี้กับวิ่งรอบโลก